ดูที่ Tam Coc ฮาลองบกนะครับ นี่ครับ สังเกตดูร่มที่กลางๆสีสันสวยงามนี่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะครับ คุณแม่ย่านางเรือพายคนพายเรือเนี่ยแหละครับแบบร้อนแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยตอนนี้เราจะแซงแล้วเราจะแซงแล้วครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ สังเกตพวกที่กลับมาแล้วนะครับ คือหน้าไหม้กลับมาแล้วทุกคนนะครับ <laughs> แบบดูดิสภาพเปื่อย แต่คนที่กำลังไปนี่แบบหน้าตาแช่มชื่นมาก
เดี๋ยวสักพักเขาจะรู้สึกกันนะ
<laughs> นี่ครับ Tam Coc
ต้องไปรักษาหน้าอีกจนหลังเดือนแล้วก็จะหาย
ใช่ครับ เสียท่านั้นดอกบัวไม่บานเนาะ
เนาะ มันไม่ใช่หน้าละ
เนี่ยสวยครับสวย เนี่ยครับ นี่ครับ
Ừ,
กำลังคิดอยู่ว่า ลักษณะภูมิประเทศหินปูนนี้เหมือนกับเขา300ยอดหรือเปล่า ถ้าเราแบบ <laughs> เอาไปทำพายบ้างที่เขา300ยอดจะ work ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อยอดประเทศไทย
Đồng nào
อืม
về thì cho đúng 30.000.
นี่ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> โอ้ยลุงขาลุงจะหลุดแล้วนะครับ <laughs>